น้องๆเด็กนักเรียนค่ะโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษาค่ะร่วมกิจกรรมเปิดกิจกรรมกีฬากรีฑาภายในและกิจกรรมเดินวิ่ง Family Healthy Day for King Rama ไนน์ ที่สนามหน้าเสาธงโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษานางประภาพรจันทบุรมรองผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายอนุบาลศึกษาเป็นประธานพิธีเปิดกรวยถวายพวงมาลาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมประธานมอบถ้วยรางวัลแก่ทีมกีฬาที่ชนะเลิศในประเภทต่างๆและกล่าวปิดกิจกรรมกีฬากรีฑาภายใน
ค่ะจากนั้นนะคะเด็กๆพร้อมด้วยคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยร่วมกันเดินวิ่งค่ะเทิดพระเกียรติ Family Healthy Day of King Rama ไนน์ ค่ะในไปยังสวนร่มเกล้ากัลปพฤกษ์นะคะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้เด็กๆค่ะและเยาวชนเห็นความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ค่ะ
นี่แหละค่ะก็น้องๆนะคะฝ่ายอนุบาลศึกษาโรงเรียนสาธิตนะคะน่ารักมากเลย
ค่ะ